คุณเคยสงสัยไหมว่า ใครคือกลุ่มคนแรกที่นำพาทองคำมาเปลี่ยนแปลงออสเตรเลียในยุคบูมทองคำ นักขุดทองชาวสกอต คือหนึ่งในผู้กล้าที่ออกเดินทางไกลจากบ้านเกิดมาสู่แดนไกล เพื่อค้นหาความร่ำรวย พวกเขาไม่เพียงแค่ขุดทอง แต่ยังนำพาความรู้ด้านเทคนิค และความอดทนแบบสกอตมาปรับใช้ในการทำเหมือง ที่น่าสนใจคือหนึ่งในนักขุดทองชื่อดังอย่างโทมัสพิววอเตอร์เคยช่วยพัฒนาเครื่องมือขุดทองที่ทำให้การขุดมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะจินตนาการได้ไหมว่า ด้วยความทุ่มเทนี้ พวกเขาไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ยังเปลี่ยนเศรษฐกิจและสังคมออสเตรเลียไปตลอดกาล เรื่องราวของพวกเขาคือบทเรียนแห่งความกล้าหาญและการพยายามที่จะไม่ยอมแพ้ และถ้าคุณอยากรู้ว่าการบูมทองคำในออสเตรเลีย จะพาเราย้อนเวลาไปเจออะไรอีก รอติดตามเรื่องราวต่อไปกับผมได้เลย